คือสิเบิดผลพี่น้องบ่แม่นเบิดเด้อสบายดีพี่น้องสบายดียามเช้าๆ FC ทุกคนทุกท่านเด้อจ้า แบบมันหยุดหั้นเด้เพราะว่าข่าวๆมันสิมาวันที่20ปลายอีกพี่น้อง19 20ปลายเนาะมื้อนี้ที่เท่าใด16บ่ ตื่นมาเห็นหน้าแดดพี่น้อง เมื่อคืนนี่ก็คือ มาจากบ้านยายแปกะ ค่ำมืดพี่น้องเอ้ยงมมืดมา แม่ของเทนบาวบอยเอิ้นขึ้นไปกินจุ่มจีนคุณป้าใจดีทางฝั่งไทยเพิ่นเลี้ยง ตักมากินบ่หมดแล้วก็ห่อลงมาพี่น้องพากันห่อกันทุกคนเนาะ แม่นางมินนี่เจดำ กินบ่เบิดแล้วก็ห่อเอาพี่น้อง สองหมอบักใหญ่เด้อขอบคุณหลายๆเด้อคุณป้าเด้อขอให้อยู่ดีมีแฮงเจริญรุ่งเรืองเด้อ เป็นฮ่มโพธิ์ฮ่มไทรให้ลูกให้หลาน ให้ร่ำให้รวยให้มั่นให้ยืน แล้วก็ เช้านี้เมื่อคืนพี่น้องหลังจากที่ลงมาจากกินจุ่มจีน โอ้ย สบายดีเด้อ FC ทุกคนทุกท่าน เมือง FC สิย้านแหละ โพดโพนะ อุ่นไว้ก่อนพี่น้องลูกสาวกับ สิกินกับหยังละบาดนี้ มันบ่ค่อยกินข้าวเช้าลูกสาวกะ เกิดเรื่องพี่น้องเมื่อคืนนี่เนาะ เฮาก็ เพิ่นก็บ่เคยโทรหาหั้นแหละไป ไอ้หักเนาะ พ่อมอด พ่อน้องมอดมันขึ้นมาว่านนี่ท้าวมอดก็ได้ ขึ้นมาวานแล้วขึ้นมาไสแล้วสิไปเว้าความกับเมียพี่น้องมื้อนี้นะ ไอ้หักโทรมาเอา เฟซน้องมอดโทรมา จักมันลงไปจากเดือนบุ ลงไปเฮ็ดงานก็ได้น้องมอดนะ ดีแท็กก็โทรมาเมื่อคืนนี่ เอ้ย เมียเพิ่นก็แชตมาว่าบ่สบายว่าซั่น แม่ว่าให้แม่เจ๊พาไปหาหมอเด้อว่ะ ห่วงอยู่ห่างๆพี่น้องเอ้ยลูกก็ได้ เอาเมียไปแล้วก็ต้องไป หาเองเนาะพี่น้อง ต้องสู้ ต้องสร้างต้องสาให้ชีวิตดีขึ้นพี่น้อง หากโทรมาว่าหารถแหน่เด้ออา คันแม่นรถบ่าวบอยบ่เข้าอู่เพิ่นก็บ่โทรมาหาดอกพี่น้อง รถบ่าวบอยเข้าอู่บ่หรือจั่งใดแหละ แต่เก่าเพิ่นบ่เคยอันนั้นดอกเพิ่นอันโทรมาหาหารถแหน่เด้อ ให้พาไปเว้าความบักมอด เว้าความก็แม่น เว้ากันก็แม่นเนาะ มันบ่ถูกบ่ต้องกันทั้งสองฝ่ายหั้นนะ เราละถามว่าสิเว้าเอาบ่หรือเว้าปะ ยังบ่รู้ เออ ไปก็ไปว่า แต่ว่าทั้งยากก็ยากแหละในครอบครัว แต่ว่าเฮากับ แต่น้องมาหาก็ถิ่มกับปะบ่ได้หั้นนะ ก็ว่าสิไปทั้งสองหั้นแหละ แต่ว่างัวก็ผูกไว้บ่ คันบ่ผูกก็บุไปแท้ บ่เห็นบ่มื้อนั้นก็นำฮอดกลางป่าช้า ไปผ่าข้าวเคยหล้า ผูกไว้แล้วก็เผาไปเผามาแล้ว เฮาว่าเฮาสิขี่รถจักรไปกับแม่น้องเทน โอ้ พ่อก็เอางัวลงเลี้ยง โอ้ จุ่มจีนสิไหม้พี่น้อง เดี๋ยวจะลงไปหาพ่อเพิ่นแป๊บหนึ่ง ไปเบิ่งจุ่มจีนก่อน แป๊บ เก็บ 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 เก็บเอ้ย บักสั้นเห็ดตายตัวหนึ่งพี่น้องเอ้ย เหลือเจ็ด โอ้ ตัวหนึ่ง เพิ่นว่าสิเอาไปหลาย เพิ่นว่า 10 กว่าคน เพิ่นว่า เฮาว่าสิขี่รถจักรไปกับแม่น้องเทน เพราะว่ารถน่ะสิเต็มแล้วนี่นะ สิเอาไปเต็มคาราเบล เพิ่นว่า ไอ้หักว่า <laughs> เพราะว่าน้องมดน่ะอยู่กรุงเทพฯเนาะ เมียน่ะอยู่บ้านพี่น้อง น้องมดน่ะทำงานเลี้ยงหมู เลี้ยงหมูแหละเนาะ น่าสิแม่น อยู่ไทย <sighs> พี่น้องขออภัยหลายๆ เด้อ ปาทิ เวิงบักใหญ่เลย จักมันเป็นหยัง ไปก็ไปแล้วเนาะ เฮ็ดจั่งใดซะ เออ น้องโทรมาหา โทรมา ว่าให้พาไปกะ บ่เคยปฏิเสธเด้อพี่น้อง ยากก็แม่นได้ไป แล้วลงหาพ่อเพิ่นก่อน แท็กกับแม่น้องเทนว่าขี่รถจักรไปเป็นหยังวะ สองคนเฮา พอดีแท็กน่ะสิเอารถไปหับเอาอยู่บ้านพักห้วยเนาะ หับเอาเฒ่าแก่ แล้วก็เขาพ่อน้องมอสนั่นแหละ บ้านพักห้วยพุ้นแหละ พักครัวพุ้นแหละพี่น้อง รถก็ไปรับเอาอยู่พุ้น กระทินก็ไปโรงเรียนมานี่ มันบ่แม่นยามแล้งพี่น้อง มันยาก พอดีแท็กก็แต่ละมื้อก็เบิ่งงัวเบิ่งเฮือนพี่น้องเอ้ย เป็นพ่อครัวพ่อซานให้เมีย เมียไปทำงานก็ได้ จ๊ะเอ๋ คือบ่เอาไปผูกอยู่พุ้นแม่มันนี่ ผูกมันไปกินอยู่นาเขาเจ้าพี่น้อง ผู้ซ้อมงัวอยู่ พอผูกแต่แม่ปล่อยลูก คือบ่เอาไปผูกอยู่พุ้นแม่มันนี่ จักหน่อยก็ขึ้นมาแล้วพี่น้อง นัดกันว่า 7 โมงกว่า 8 โมงเด้อ ว่าซั่น มาฮับเอาอยู่บ้านน้อย ว่าซั่นนะ ฮวงก้มแล้วพี่น้องเอ้ย เด้ หายใจบ่ได้พี่น้องเอ้ย เมื่อคืนนี่ แม่นสาด คันถืกควันหรือถืกกลิ่นหยังหน่อยหนึ่งค่ำมา เวลานอนน่ะมันนอนบ่ได้พี่น้อง ไซนัสนะ ให้ผัวเอาโคมเยี่ยงเบิ่งฮูดัง มันก็ไข่ทั้งสองข้างพี่น้อง มันไข่ขึ้นมาอัดฮูฮูดัง หล่าเอ้ย มันกล้วยนะ มีทุกต้นพี่น้องเอ้ย เครือละสามสี่หวี นี่ ปีก็เอาไปให้ยายแปรวานนี่ หักเอาต้นนี้แหละ มีทุกต้น กล้วยนะ โอ้ ไปปั่นข้าวแต่เดิกแท้ นี่ เครือหนึ่งกับพี่น้อง สามหวี กล้วยงาวนี่ยังบ่เป็นอยู่นี่ โอ้ เครือน่ะก็ได้ นี่เครือหนึ่ง เบิ่งหมากบวบก็จนเฒ่า นี่เครือหนึ่ง นี่เครือหนึ่ง โอ้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดหวีตัวนี้ สอง สาม สี่ ห้าหวีตัวนี้ ตัวนี้จักหวี พี่น้อง หวีนั่น แล้วก็ตัวนั้นผู้เดียว โอ้ พี่น้อง โอ้ ส่ำสิกินกล้วยนะ เอ้ย บ่กินแล้วสิขาย ขายพี่น้อง นี่หวี นี่เครือหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าหวีตัวนี้ สาม อยู่ในนี่ห้าเครือพี่น้อง อยู่ในจุ่มนี่นะห้าเครือ หมากบวบนะกะ เป็นแล้วก็กินบ่ไหวพี่น้องเอ้ย ยายแปรน่ะ ยายตวนแหน่เมื่อวานนี่ แล้วก็อยู่ในตู้เย็นน่ะก็ยังอยู่ ยายแปรก็เขาพันถิ่มอยู่แถวเถียงน่ะ สิบ่ให้เขาสิแตก บ่เก็บไว้ใส่ตู้เย็น บ่จะเก็บจะกำเอาไปให้เลยก็ได้ ไปพันถิ่มอยู่ สิบ่ให้เก็บไปให้เขาสิแตกนะ อยากหายดอก อีกประมาณ 2 ทิตย์ก็ยังบ่ได้เกี่ยวพี่น้องเอ้ย มันพุ่นบ่จัก ลอยกระทงบ่จัก ฮวงหากะก้มเนาะ แต่ว่าถ้าแดดก็สุกไวอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย ตัวน่ะข้าวลุงแบะพ่อบ้านเลิศนะพี่น้อง นี่นะกำลังเหลืองนะ ข้าวหว่านเพิ่น ทางใต้ก็ข้าวลุงกลมพี่น้อง ลุงเสี่ยว แม่บ่ได้ให้กินเด้อล่ะ กินบ่แม่สิดาวไข่ให้ หรือกินจุ่มจีน ฮะ หรือสิดาวไข่บ่ ไข่ยังหน่วยหนึ่ง ฮะ ดาวอยู่บ่ ไข่ยังหน่วยหนึ่งหั้นนะ ให้พ่อเพิ่นไปซื้อเมื่อวานนี่พี่น้อง ซื้ออยู่ร้านสีเขียว มาผัดข้าวให้ลูกสาว ข้าวผัดก็ยังอยู่หน่อยหนึ่งค่ะ ต้นมะม่วงอันหยังวะ ม่วงหยังก็ลืมนะ แอปเปิ้ล มะฮุ่งกะปิดไปกินมื้อนะก็หวานๆ ได้พี่น้อง ตัวนี้เน่าแล้ว ปิดลงให้เป็ดให้ไก่กัน โอ้ย นี่กำลังสุก อันนี้ก็ได้สองหน่วยนี่ ป้อนให้ไก่พ่อเพิ่นก่อน ไปโทรถามอีต่วนเป็นแนวใด ไข้บ่หรือจั่งใด จะผู้เป็นนะยังวะ เอา กิน อยากกินต้นนี่นะ กำลังเหิมพี่น้อง กำลังอันนั้น เพราะว่าต้นเฮาปิดขายให้พี่คนสวยทางไต้หวันเบิดเนาะ กับต้นนี้นำแน่ครับ จ่งไว้กินสุกนี่ ดอกแคก็อยากเบิดแล้ว มีอยู่แถวปลายมัน เพราะว่าหักง่ามันลงเลยพี่น้อง มันอยู่สูง หมากมันกะกินแซ่บได้พี่น้อง เขาว่าตำแซ่บ ลวกกะแซ่บ เออ จะแม่นงามเนาะ ต้นอันนี้นะ คิดว่ามันสิตาย เอามาห้อยไว้นี่หว่า เขียว อันนี้ชื่อมันจักอิหยังพี่น้อง ตัวนี้ก็กำลังเริ่มงาม มีทุกแจดอกไม้กะ พู้น สามจุ่มสี่จุ่ม เก็บ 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 หมาไปใส่เบิดลอย สามจุ่มสี่จุ่มดอกไม้นะพี่น้อง คนมักปลูกดอกไม้เนาะ มีทุกจุดพี่น้องเอ้ย กำลังแตก อันนี้งามๆ เลยพี่น้อง เอามาตั้งนี่ก็แฮงงาม มันใกล้น้ำ ตัวนี้ก็งาม หลายปีแล้วซื้อมานะ เบี้ยหนึ่งเท่าไหร่เนาะ 30 พันหรือ 50 พันนี่แหละ เบี้ย 80 บาท หลายปีแล้ว แต่เฒ่าแม่ยัง แต่ยายมั่งยัง อันนี้ก็บ่เป็นฮอดหมาก ดอกเต็มอยู่ บ่เป็นหมากจักเทื่อ โอ้ย น้อย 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 เอ้ย น้อย โอ้ย อ่ะ สบายดีลูก สบายดี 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 ตุ้ม <laughs> ซังมันเด้ กลัวมันยานนะ บ่ลูก อันลูกชายได้เนี่ยนะ อันลูกชายหล่าได้นี่ได้ ลูกชายหล่าได้นี่ได้ หึ คันแข้ว เฒ่าหน้าโหดเพิ่น อันนี้ก็งามๆ พี่น้องจ้า บ่ฮู้ชื่อมัน อันนี้ต้นเศรษฐี ต้นสะเก็ดเงิน อันนี้ ว้าย ทิ้ง จังนั้นก็เป็นดอก ต้นนี้ก็ตะกี้เป็นดอกหลายๆ พี่น้อง ย่อมานี่ละบ่เป็นดอก ตะกี้อยู่ในกันแคมน้ำน่ะ โลดดอกเพิ่น มีแต่งามๆ เลย เอ้า กูสิเหยียบหัวก่อน อันนี้ข้าวที่เพิ่นเกี่ยวมื้อนั้นนะ ไฮ่ก้นหนองนะพี่น้อง แปดมัด เปียกมันยอด ตากฝนอยู่สองมื้อ อยากเฮ็ดแนวใดเกาะ ฮะ เฮ้ย เอาไว้ส่ำนี้เด้อจ้ะพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าเด้อ ผู้เบิ่งใส่ฝุ่นพี่น้อง ใส่ฝุ่นให้ผัก ก็สิประมาณนี้ <laughs> เบิ่งผักบุ้งก็แตกแหนงแตกยอดมาดิ ต้นนี้ก็ตายคืน ขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกคอมเมนต์ คำติชมเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณทุกๆ คนที่เข้ามาให้กำลังใจ โคกหนองนาเฮาเงียบสงบพี่น้องเอ้ย บ่ได้ยินเสียงหยัง บ่ได้วุ่นได้วายกับไผ อยู่แบบนี้มีความสุขดีพี่น้อง แต่เถียงนาก็เป็นห้างเป็นไม้ เป็นไม้ เป็นไม้ เป็นห้างเป็นไม้หลายๆ พี่น้อง คือสิบ่มีเงินสานต่อแล้ว มีแต่คอยเฮ็ดไปพี่น้อง เถียงนาก็แม่นพี่น้องเอ้ย เพราะหยังอยากเอาเถียงนาออกแต่เฮือนนี่ แต่หน้าเฮือนนี้ ความหมายนะ อยากยกออก ว่ามันขี้สีกน้ำหนาวน้ำนอนอยู่หน้าเฮือน